นะครับ ผู้แทนจากประธานพิเศษแล้วนะครับ ของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่จะเข้ามาศึกษาดูงานในวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ก็ผมนะครับชื่อนาย ในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยนะครับ ของโครงการนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์
บอกต่อเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้เข้ามาร่วมกันเยอะๆนะคะ เพราะโครงการ
เชิญครับเชิญมาครับที่สอนเรานะครับเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำนิดนึงอาจารย์เชิญตรงกลางครับอาจารย์
มาจบในสาขาช่างเขาเรียนจบม.3ใช่ไหมครับ มาเรียนสาขานี้โดยตรงใช่ไหมครับ
เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแล้วแต่เรา นะครับดูก่อน
ตลาดตรง
ข้างหน้านี่นักเรียน
มาเร็วไปลูกไปกายเดินเลยลูกไปเดินไปก่อน
เครื่องยนต์หลากหลายมากเลยเนาะอันนี้เป็นช่างยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินดีเซล วิเคราะห์ปัญหาแก้ไขปัญหาเนาะ ต้อง มันต้องหาประสบการณ์
บริษัทน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ได้มาเข้ามาฝึกอบรมช่างเชื่อมนะครับ ก็ไปดูนิด
เออ
เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะไปดูที่พักเนี่ยก็คือที่นี่เขาพักอยู่เดี๋ยวเราก็จะมา ประกอบอาหารการทำห้องนี้นะครับ คือพวกเราเนี่ยเบื้องต้นบางอย่างเนี่ยพวกเราอาจจะ เอาติดไม้ติดมือมาแล้วกันแล้วก็มาแช่ตู้เย็นไม่ได้ ที่จะพักยกมือสิมีประมาณกี่คน ยกมือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะไปใช้รวมกับคนอื่นไม่ได้ พวกผ้าห่มหมอนผ้าเช็ดตัว ห้องน้ำอยู่ด้านนอกเป็นห้องน้ำรวม นะครับห้องน้ำรวม
แบบยางพาราค่ะ บางคนอาจจะไม่นอนไม่สบายอะไรเงี้ย
หรือ ไม่ได้นะไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะ มาแล้วนะครับ หรือจะเป็นในลักษณะที่ว่า มาเรียนแล้วก็ใช้วิธีการไปกลับเอา ใช้วิธีการไปกลับนะครับ ก็แล้วแต่ถ้าเผื่อใครสามารถอยู่ลักษณะประมาณอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็มาพักที่นี่ได้ นะครับ มาพักที่นี่ได้ มาก็คือมาเช้าวันจันทร์มาเรียน